BNK CGM48! Woo! Everybody! A night like you never seen before! All right, here we go! Everyone in Bangkok! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? BNK48 CGM48! Yeah, come on! Are you ready?
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ดีอย่าเป็นแบบนั้นเลยนะขอทีต้องบอกแบบนี้ไม่น่าเสียดายหากว่าเธอยังรักขอเธอได้ไหมได้โปรดรักกันไปก็รักไงเลยมาล้อกัน ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะขอหน่อยได้ไหมคนดีอย่าแบบนี้ฉันไม่ไป น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใครมีแค่เธอคนนี้จะรู้ใช่ไหมเป็นของเธอจริงใจน่ารักแบบนี้ไม่สนใจรู้เปล่า ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ พอได้แล้วไม่ต้องมาหลอกแบบนั้นคนที่ต้องมองทุกวันรู้ฉันน่ะทรมาน ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ดีอย่าเป็นแบบนั้นเลยนะขอทีต้องบอกแบบนี้ไม่น่าเสียดาย เมื่อนางสีดารั เราแค่เพียงคนเดียวสุดดวงใจฉันเลยฉันก็ยังรักเธอแม้เธอแค่กันมาไม่เท่าไร เท่าไร
BNK CGM 48มหาเทวี ก็ช่างโกรธได้นานสักที่ไหนน่ารักแบบนี้แพ้ทุกที่ไปหายแล้วนะคนดีจะไม่หนีไปไหนไกล
คนนี้คนนี้ก็ไม่มองใคร นะเธอก็รักเธอรู้ใช่ไหม เพราะเธอเข้าใจ
คนที่มองคนนี้ก็มีแต่เธอ
น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะนอนหน่อยได้ไหม แค่นี้ฉันไปไกล น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใคร มีแค่เธอคนนี้จะรู้ใช่ไหม เพราะเธอเข้าใจ ลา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 น่ารักแบบนี้เป็นของเธอ รู้ใช่ไหม
เย้
เย้
โอเค
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน fansign ครั้งแรกของน่ายักษ์ค่ะ
สวัสดีทุกคนพร้อมกันไหมคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
พวกเรา BNK
CGM48 ค่ะ
เย้ งั้นเรามาแนะนำตัวกันทีละคนไหมคะ
ได้ครับผมเริ่มจากทางนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะคณิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเกดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะ นีนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะฮูปค่ะ
สวัสดีค่ะสิตาค่ะ
วันนี้เรามาแบบใหม่
ใช่เราแบบชิวๆ
ใช่ เขาเรียกว่าส่งท้าย unit น่ายักษ์นะคะ แล้วก็มาในธีมไทยเหมือนเดิม วันนี้มาในธีม
กางเกงช้าง
ใส่คนเดียวคนเดียว
อ๋อคนเดียว
กังเปงเป็นกังเปง
คือแบบว่าคิดว่าทุกคนจะใส่กางเกงกันเยอะสรุปใส่กระโปรงกันหมดเลย
หวานหวานหวาน
หวานใช่หวานมากยกเว้นหนู
บ้าข้างบนเธอหวานมาก
เฮ้ยครูเป็นคนช่วยเลือกแก โอเค โอเค
งั้นเรามาเตรียมตัวสำหรับเพลงต่อไปกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียว
ใช่
เพลงนี้ส่งตรงมาจากเชียงใหม่
ถูกต้อง ก่อนที่จะไปขอเสียงทุกคนอีกรอบได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
One two three four.
เวลาที่แสนยาวนานก็ผ่านทั้งที่คุ้นเคยสนิทมากมายมันคงถึงฤดูกาลที่เราต้องจากกันไป จะต้องทะเลาะกันมากเพียงใดเราถึงจะเข้าใจกันและกันเพราะคนอย่างฉันเพียงใครสักคนก็ตาม ที่เดียวกัน เราก็ได้เรียนรู้ทางที่เข้ามาที่นี่อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มองไปบนนั้นเมื่อมองเห็นต้นสีงามอย่างเงียบงาม ที่บานขึ้นมา ซาโยนาราเบาๆน้ำตามาที่ค่อยๆขึ้นมันลงไป เอากับความรักที่ยังจริงใจ มันคือรสชาตินั้นในตา คงสักวันหนึ่งแน่นอนตรงที่ข้างหน้าตรงนี้ เราก็จะคิดถึงเรื่องราวของในวันนี้ด้วยน้ำตาก็คลอ ยังร้องไห้ขึ้นมา ซากุระมินนาเดตาตาพลีดอกไม้ที่พลีงดงามยามบานถูกลมฤดูใบไม้ที่พัดพาเพียงแค่เธอเอาไว้ได้นะ One two three four แต่ชีตาความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ เธอเก็บเอาไว้ไม่บอกให้พัดพาให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น เธอจะอยู่แบบนี้กันต่อไป และคงไม่นานอีกไม่ช้าต้องลงไป ไม่รู้ของเราก็จางหาย มัน คือรสชาติน้ำในตา มาสนุกไปด้วยกันนะคะ Five Kawaii Sunshine ได้สาดแสงร้อนแรงอยู่บนเส้นทางที่มากมายกว่าใครเดินคนไหนใจไม่ชอบเธอจัง ในห้องเรียนนี้เหมือนกันเคยทุกคนชอบแกล้งทำเหมือนกันนั่นคือไม่สนใจใครแต่มือไม้ก็ชี้แล้วซุบซิบอยู่ดีผู้ชายพวกนี้เขาให้เธอน่ะเป็นดังนางฟ้าที่ลงมาเพื่อเวโวลับลับให้เธอชนะ Sansei Kawaii ลับลับซ่อนไว้ไม่อยู่นอกล็อกที่หัวใจเป็นห่วงทำตัวให้เหมือนไม่เนียน Sansei Kawaii ราคาสิ่งที่แสนสำคัญไม่ต้องให้ใครพูดงำงำออกไป Yes yes ใจไม่ชอบเธอจัง
ขอเสียงดังๆเลยนะคะ พร้อมกัน
Sansei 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 Jump jump Go go Love love Ugly Not not Go go Kiss kiss Sansei Sansei Kawaii สิ่งที่แสนสำคัญไม่เคยปันให้ใครพูดงำงำออกไป Yes yes ใจไม่ชอบเธอจัง
ไปค่ะ ไปสนุกกับเพลงสุดท้ายของพวกเรากันค่ะ
เอียงบ่ฮู้แต่จะว่าถึกใจสู้กันไปแม่สู้สิยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง มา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  ชาดีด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 าดาดา ไปชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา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  ยามมีบุญมีงานพี่น้องพากันไปบุญเชิญชวนพากันไปฟ้อนไปฮอนไปม้วนพากันมาลุมลุมหอ ถ้าจังหวะอีหยังบ่เคยคุ้นเคยกับหมู่เคยและจะคิดจังหวะในใจห้องใจจนเป็นว่าแม่สาวระทม แต่สิฮอดปานใดบ่มีผู้ใดสิแลนเข้าห้องแค่ละดมมือวนมามวนทุกที ฟังแต่เสียงกันสายลายมวนมวนมวนกับมือสวนกันอยู่ไว้ไป เอิ้นอีหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถึกใจสวนกันไปไปสู่ สิยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง จังหวะมันเข้าเจ้ามวนเอาพอแล้วมีหัว และน้องบ่เข้าใจฮอดความหมายแต่ใจสุดแต่เฮาพอบ่เข้าจนบ่เหลือให้เป็นสายได้คือเป็นจังหวะโดดิโด โดดิโด โดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิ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 โด โดดิโด โดดิโด โดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด โอ้ร้อนมาก โดดิโดโดดิโดดิโดดิโด ลงส่งฟอนใส่ลายพินโดดิโด ฟอนใส่ลายพินโดดิโด อ้าวชาดิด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 าดาดา ไปชาดิดาดิดาดาชาดิดาดิดา ชาดิดาดิดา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 ไป ไปกันกันกันไปไปไป เอ้ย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  เอ้ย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 
เพื่อนมา
เพื่อนมาแล้ว
สนุกเกินอ่ะ
สนุกเกิน
ไปแล้วไปแล้ว เป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมคะ
ตื่นกันยังอะ ดูยังไม่ตื่นเนาะ น่าจะยังไม่ตื่น อังกอร์ไหมเราเล่น
เดี๋ยวสิตาจะ
เราเหลือเพลงอะไรให้เต้นอ่ะ
เหลืออะไรอ่ะไม่รู้
ไม่ได้ซ้อมมาเลย
โอเค แต่ว่างานเราก็ไม่ได้มีแค่นี้
โอเค
ใช่ค่ะมีแค่นี้
ค่ะ เรายังมีช่วง fansign อยู่นะคะ เป็นช่วงตั้งแต่บ่ายโมง
ถึงกี่โมงนะ
ปะ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นก็รอบแรกก็จะเป็นฮูปกับสีตาใช่ไหม
ใช่แล้วใครมาหาสิตากับโฮปบ้างคะ
ยกมือเร็ว
ระวังรถไฟชนกันเนาะ
เฮ้ย สลับเลนไม่ทันเลย
ยอมค่ะ ก็รอบสองก็เป็นหนูกับพี่ลูกเกด อันนี้ไม่น่าชนเนาะ
ไม่น่าสน
<laughs> แล้วก็เป็นแชมพูกับคณิงค่ะ
เย้
แล้วเราก็มี group shot ต่อด้วยใช่
ใช่แล้วค่ะก็อยู่กับเราทั้งวันเลย
ใช่ วันทั้งคืนเลย
แล้วก็ ครั้งนี้ก็เป็นงานเขาเรียกว่างานส่งท้าย unit หน้ายักษ์ให้น้องชมพูพูดนิดนึง ขอบคุณ
เป็นงานสุดท้ายแล้ว
ใช่
ค่ะก็ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราทั้ง 6 คนไม่ว่า unit น่ายักษ์จะทำงานอะไรทุกคนก็แบบว่าตาม support เสมอก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจที่ได้ทำ unit นี้มากๆ ได้ประสบการณ์ แล้วก็แบบว่าได้ร่วมงานกับพี่เก่งด้วยเป็นแบบว่าอะไรใหม่ ๆ มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราจะเก่งขึ้นอีกค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราในการทำงานนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงดังๆให้น้องแชมพูได้ไหมคะ เป็นไงบ้าง พี่ลูกเกด
มาก เหมือนพอได้แบบว่ามีโอกาสมาทำ unit นี้ก็คือรู้สึกว่าได้โอกาสได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เยอะมากแบบได้ไปเที่ยวต่างประเทศตั้งสองรอบ แล้วก็ได้ทำงานแบบกับ ศิลปินที่แบบว่า professional อย่างพี่เก่งอีกก็รู้สึกว่าแบบได้ประสบการณ์เยอะมากๆ แล้วก็แบบได้มีงาน fansign เหมือนศิลปินท่านหนึ่ง ใช่ซึ่งปกติมันก็แบบยากมากๆใน 48 ที่จะมี
ใช่ใช่
fansign อย่างนี้ใช่ไหมก็ ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งค่ะ แบบทุกคะแนนเลยที่แบบว่าให้หนูได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้คือมันก็มีค่ามากๆ แล้วก็จะเก็บไว้เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีอีกอันหนึงเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นี่ด้วยทุกคนเลยทุกคนเลยพูดทุกคนเลย
ว่าทุกคนเลย ค่ะ ก็เหมือนเพื่อนๆเลย <laughs> ยอม ค่ะ ก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็ได้ทำงานหลากหลายมาก แล้วก็ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ6คนนี้แบบบ่อยมาก ได้ไปญี่ปุ่นกันตั้ง2รอบแน่คือตอนแรกคิดว่า เออคงได้ไปรอบเดียว สุดท้ายคือได้ไปตั้ง2รอบ ก็เลยรู้สึกว่า เออเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่เก่งทัชชัยเดี๋ยวชื่ออะไรนะ พี่เก่งทัชยา
แล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วเป็นมงคล
ลิ้นติดพัน
ค่ะ ก็ได้ร่วมงานกับพี่เก่งทัชยาด้วยค่ะ ก็ปลื้มพี่เขาตั้งแต่ The Voice แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่complete อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ก็เหมือนทุกคนเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> ที่แบบว่าช่วยคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนหลายอย่างเลยอย่างงาน fansign ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็คอย support ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
เหมือนกับทุกคนเลยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก ๆ ที่ทำให้แบบว่า เอ้ย ความฝันเป็นแบบ achievement ในวงสีตาแบบ success ได้อีกหนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย เหมือนเราได้เป็นเหมือนแบบ girl group ท่านหนึ่งเลยอะแบบว่า แล้วก็อยู่กับเพื่อน ๆ อีกทั้ง 5 คนจนรู้สึกว่าอุ้ยจริง ๆ เราก็ไปกันต่อได้นะ เอออะไรอย่างเงี้ยจริง
ใช่
ใช่ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ทำให้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกทั้ง 5 คนที่ทำให้สิ่งนี้มัน complete มากๆนะคะ ก็คงคิดถึง unit นี้อีกนานเลย ใช่ ขอบคุณครับ
พี่ฮูป ปิดท้ายหน่อย
เหมือนที่สิตาพูดจริง ๆ แบบว่ารู้สึกใจหายนิดนึง เพราะว่าอยู่กับ unit นี้มาเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกว่า ทั้ง 1 2 3 4 5 ทั้ง 5 คนนี้แบบว่าเป็นความสบายใจของหนูมากๆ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 จริง ๆ แล้วก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้ถ้าไม่ได้มาอยู่ unit นี้คงไม่ได้เต้นเพลง CGM เยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็คงไม่ได้เต้นเพลง CGM แบบว่าในซิงเกิลใหม่ๆ ขนาดนี้แบบเร็วขนาดนี้ ก็รู้สึกแบบเป็นอะไรที่หนูสนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามัน enjoy มากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนค่ะที่ทำให้น้องฮูปได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้มีแบบว่าอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับ แล้วก็ฝาก unit น่ายักษ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าวันหนึ่งแบบยอดวิวมันแบบทะลุกระฉูดกระฉาด เขาอาจจะอยากให้เรากลับมาทำซิงเกิลที่ 2 ก็ได้
Reunion reunion
เอ อ ก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
งั้นพวกเราก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเตรียมตัวก่อนแล้วก็
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันตอน fansign นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ แต่มีแฟนคลับน้องแชมพูอยากเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ
เขาถือป้ายล่ะ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ต้องร้องเพลงด้วยปะ
Happy โอ้
เอา
ยิ้มให้เธอ ยิ้มสิเธอ
ร้องพร้อมกันนะคะ
Happy birthday to you
น้องแชม
Happy birthday to you
น้องแชม
Happy birthday dear น้องแชม Happy birthday to you Happy Happy birthday นี่ไงเค้กของเธอปั่นเทียนวันเกิด
เย้
เค้กน่ารักมากเหมือนแชมพูเลยค่ะ
เฮ้น่ารักมากขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องพูดใช่ไหม ไหล ขอบคุณ ทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่กับหนูมาทุกปี แล้วก็รวมถึงปีนี้ด้วย แต่ว่าทุกช่วงเวลาที่ผ่านมามันแบบพิเศษมาก ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆหนูเสมอ ไม่ว่าหนูจะ มีความสุขหรือว่าหนูจะทำอะไรก็ตาม ขอบคุณที่มีทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้มีทุกคนด้วยค่ะ หนูไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ที่หนูเต้นอยู่บนเวที หนูไม่รู้ว่าวันไหนที่หนูจะ มีความสุขมากๆ หรือวันไหนที่ในใจอาจจะไม่ได้มีความสุขเลย ก็ ขอบคุณที่ทุกคนยังดูหนูยืนอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ Happy Birthday หนูในทุกๆปี วันนี้ถ้าไม่มีทุกคน หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำมันออกมาได้ดีไหม คือตอนนี้ แบบว่าจิตใจหนูแบบอ่อนแอมากๆ ก็เลยรู้สึกขอบคุณที่วันนี้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้ มันเป็นกำลังใจของหนูมากๆจริงๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่างานไหนหนูก็จะทำอย่างเต็มที่ค่ะ ถ้าอันไหน <laughs> ที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหว ทุกคนก็ ฝากเชื่อมั่นในตัวหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้น้องแชมพูหน่อยได้ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันแล้วกันนะคะ
ทางไหนคะพี่โฮป
เซลฟี่เซลฟี่
น่ายัก
น่ารักนะคะ
ถ้าน่ายักนะคะ
โอเคค่ะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
อีกรอบหนึ
ขอวิดีโอหนึ่งทีนะคะ
พูดว่าอะไรดี
ทุกคนเราหนึ่งสองสามแล้วก็ทุกคนพูดน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะได้ไหมคะ โอเค มา หนึ่งสองสาม
น่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยนี่บอกว่าอยากร้องท่อนฉันปะ
เนี่ยก็บอกแล้วว่าให้
เดี๋ยว พี่เปิดทิ้งไว้ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้นี่ร้อง
พูดเล่นขอเธอได้
ไม่เป็นไรเราเอาจริง
อย่าโกรธนานเกินไปก็รักไงเลยมาง้อกัน
ไป
น่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะงอหน่อยได้ไหมคนดีอย่าได้หนีฉันไปไกล
นี่
น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใคร นี้ก็รู้ใช่ไหมเป็นของเธอทั้งใจ แบบนี้เป็นของเธอหรือเปล่า
รอแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึง
ไม่ต้องมาอยู่แบบนั้น คนที่ต้องมองทุกวัน รู้ไหมฉันและเธอนั้นมา ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ดี
เดี๋ยวรอท่อนอีกท่อนหนึ่ง แต่กว่าจะถึงท่อนนูบอะผ่านท่อนนี้ไปก่อน
เมื่อนางเร็วเมื่อนาง
เมื่อนางสีดารักพระรามแค่เพียงคนเดียวสุดดวงใจฉันใน
ฉันก็ยังรักเธอแม้เธอก็แค่กันมากมายเท่าไร เท่า ไร
ขอพี่เก่งขอพี่เก่งเป็นพี่เก่ง
เอ้ยใครอยากเป็นพี่เก่งใครอยากเป็นพี่เก่ง
คันนี้คันนี้คันนี้
ก็ฉันโกรธได้นางสักทีไหนน่ารักแบบนี้แพ้ทุกทีไปหอยแล้วนะคนนี้อย่าเดินหนีไปไหนไกล
คนนี้คนนี้ก็ไม่มองใคร ขี้งอนคนนี้ก็มีแต่เธอ
โอเค ร้องต่อไม่ได้แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เจอกันที่งานแฟนซัน